อดีตพระเอกช่องน้อยสีรีวิวชีวิตหลังเป็นอิสระ ฝันอยากโกอินเตอร์ ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระมาพักใหญ่ หลังนักแสดงหนุ่มท็อป จรณ ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับช่องดังวิกสามพระรามสี่ที่อยู่ร่วมชายคามานับสิบปี ล่าสุดท็อป จรณได้เปิดใจกับทางทีมงานว่า พอออกมาเป็นนักแสดงอิสระทำให้รู้ซึ้งถึงความยากในการเลือกบท เวลามีผู้จัดติดต่อมา เพราะมีหลายอย่างที่ต้องพิจารณาประกอบกันไป ส่วนเหตุผลที่ตัดสินใจออกจากต้นสังกัดเดิม เพราะอยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการทำงานใหม่ๆ รวมถึงอยากสร้างโปรไฟล์ในการทำงาน เนื่องจากเจ้าตัวมีความฝัน อยากทำงานสายอินเตอร์ หากมีประสบการณ์ที่หลากหลายคงจะเป็นผลดีกับตัวเองในอนาคต แถมยังยอมรับว่าเป็นสายมู แต่ไม่ได้เคร่งมาก ที่ไหนว่าปัง ใครแนะนำว่าดีก็พร้อมจะไป แต่ไม่ได้ถึงขั้นบนบานของาน แค่อธิษฐานให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เจ้าตัวมองว่าความปังไม่ได้ขึ้นอยู่กับการขอพรอย่างเดียว แต่ต้องมีทั้งโอกาสในการทำงานและความสามารถของตัวเองด้วย